เบ้าแล้วก็แล้วคือเบ้าเน้นหนักเน้นหนาเน้นกระดอกกระเดี้ยแท้ หลายสมองสิติงก็บ่ได้ติงสิไปก็บ่ได้ไปสิจามใจก็ยันเราโจกใส่ คิดจังสินะลองเบิ่งนะ พ่ออาตมาเป็นจังซี่แต่ก่อนก็คิดว่าสิสึกคือกันแหละ ได้สองพรรษาเป็นพระพอบวชมันจะเป็นเณรพุ่น อืม ตั้งแต่อายุ สิบขวบสิบเอ็ดขวบพุ่นบวชมา บ้า เขาเจ้าคือว่ามวนแท้ เป็นนั่นเป็นนี่ฮอดมาเป็นพระ พรรษาหนึ่งสองพรรษาก็อายุละยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองย่างที่เขายี่สิบสามในบาทเพื่อกับกับปันปวนกวนประสาทละบัดนี้ กิเลสขลาดโคโรดออกมาละบาดนี้มันก็มีมันจะเก่าอยู่แล้วละว่าขี่พะโวออกมาละบาดนี้ ขี่เบื่อขี่นายขี่โกรธขี่เกียดขี่ข้านเบอร์หนึ่งเลยล่ะ อืมโคโรดออกมาเฮ้ยเป็นล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อลุงลุงพ่อแม่คำผล เพิ่นก็เลยบอกว่า ไปนวดแขนนวดขาทำทาอย่างดีเพิ่นเด้หาวิธีสิเว้านำเพิ่น ไปบีบขาให้ผู้เฒ่าใจดีแล้วก็ถามว่าพ่อแม่ ขน้อยคือคือจากสิกบุเป็นจังไดบ่เป็นตาอยู่ตานั่นเด้คือมันจะเป็นจังไดหุนหวยบ่อยากอยู่ ว้าย บ่อยากอยู่เสียจังไดซั่นว่า ขน้อยว่าอยากลาพ่อแม่สิกแล้วขน้อยว่าซั่น อืมว้าย สิกไปกับตกนรกแล้วเว้ยว่าซั่นคำแรก ว้าย สิกซื่อๆก็สิตกนรกอยู่บ่แต่หมู่เขาเจ้าสิกคือบ่ตกนรกก็ขึ้นไปละบัดตามภาษาเนาะบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้บ่เข้าใจธรรมะเพิ่นน่ะ คำบรรทัดที่สองบัดนี้แฮ่งหนักกว่าเก่า สิกไปก็เป็นควายตู้เลยเว้ยว่าซั่น เอ้า สิกไปจากเป็นพระไปเป็นคนคือสิเป็นควายตู้ว่าซั่น ว้ายบ่ทันแล้วตอนนั้นเป็นควายตู้บ่แล้วเด้ว่าซั่นบัดนี้ สิเป็นควายตู้หรือบ่แล้ว ยังไปไถหน้าดินยังไปไถหน้าหนังนั่งจอคอว่าซั่น เอ้า เป็นควายตู้ไปไถหน้าดินไถหน้าหนังนั่งจอคอว่าซั่นเหรอ ว้าบ่ฮู้จักตีความหมายบ่ออก ตีธรรมะเพิ่นบอกเพิ่นบ่ขยายความให้นะ มานั่งคิดไปหยังขนาดสิกมันก็สิเป็นควายตู้คือสิตกนรก ไปหยังก็สิได้ไปไถหน้าดินไถหน้าหนังนั่งจอคอไป บ่เข้าใจ ยังอ่อนต้อนอ่อนต้อนอยู่ในหัวใจนะคำเดียวเลยนะ บ้านนั้นก็สิมีบุญกาวาสนาดีมีกุศลมาเสื่อมมาเสื่อมไม่ออก มาเสื่อม ได้ยินหลวงปู่เคนเพิ่นบอกกิติศักดิ์วัดพิโสภาราม เว้าเรื่องปริวาสกรรมเจ้าของก็คือโยจะเข้าปริวาสกรรมกรรมฐานเข้าปริวาสกรรมเข้ากรรมเจ้าของที่สิสิกขาลาเพศจะสิไปเข้าใช้ เพิ่งว่าบวชมาตั้งเล็กแต่น้อยบวชมาเป็นพระเป็นสงฆ์เที่ยผิดพลาดประมาทต่อวินัยศีลธรรมอันใด มันสิติดบาปติดกรรมเป็นเวรเป็นภัยไปจะไปเข้ากรรมซั่นสิก็คืออยู่จะจะจะสิไปใส่มันไม่คือคู่มือนี้หายาก หลวงปู่เคน เพิ่นมาจากวัดพิโสภารามมาจำพรรษาอยู่บ้าน อ่า นี่แหละบ้านหลวงพ่อสมภพบ้านแพทย์บ้านเพียเนี่ย แล้วลูกหลานเพิ่นก็ได้ยินจากเพิ่นว่าให้ฟังบัดนี้ว่า เว้ากิตติศักดิ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ เรื่องกรรมฐานวัดพิโสภารามเรื่องปริวาสกรรมวัดพิโสภาราม เพิ่นเอิ้นแต่ยทานบุญเฮือง ยทานบุญเฮืองบ่ไปแล้วก็บ่เอิ้นว่ายทานบุญเฮือง อันพ่อแม่หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เพิ่นสิว่าบุญเรื่องบุญเรื่องเพิ่นผู้ล้านเพิ่นเอิ้นบุญเฮือง เพิ่นจัดปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมทุกปีว่าซั่น เดือนสองเนี่ยจนเดือนสามเต็มเดือนว่าซั่น ไม่พระสงฆ์องค์เณร มาจาก หลายวัดหลายว่ามาจากทั้งกรุงเทพกรุงไทยต่าง จังหวัดต่างอำเภอโอ้ยมาเต็มอยู่เลยหยาบหยาบอยู่เต็มแต่ละปีเพิ่นว่ามวนซืนได้ไม่ออกไม่ตนมาถือศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเต็มเพิ่นว่า คิดตักเลยไม่ออกมันที่บุญนะครูบาอาจารย์พังไว้เด้อมองนี่เดินน้อยนึงนิดเดียวนี่เป็นประโยชน์มากๆเลยอานิสงส์บุญบุญเนี่ยไอ้สงส์เข่ากรรมฐานปฏิบัติสกรรมเนี่ย นิดเดียวเท่านั้นเพิ่นได้ยินเท่านั้นเพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายผู้เฒ่าก็ว่าเราเคี่ยวหมากตัก ตักไปก็เขาก็เคี่ยวน้ำเพิ่นแหละเว้าไป อย่านั่งสมาธิเท่านั้นสมงเท่านี้สมงถึง ผ้าขาวแม่ซี่เน้นน้อย นั่งสมาธิหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีเพิ่นว่า คิด อยากนั่นวัดนั่งได้เลยสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮาฝึกมันนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็เกือบตายแล้ว เอาห้อนดากเอาห้อนก้นบ้านเอาไฟใหม่เอาไฟจูด อ๋ออยากเห็นแล้วป่ะ นี่เนี่ยมึงที่ไม่ออกญาติโยมครูบาอาจารย์อันนี้สมบุญนะ ติดอ่อนต้อนติดอ่อนต้อนแล้วก็ติดอ่อนต้อนในใจอย่างคนรู้สึกกันนะ อยากเห็นพระทานบุญเฮืองญาทานบุญเฮือง อยากเห็นพระเณรแม่ขาวแม่ชีเขานั่งสมาธิยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงสิบหกชั่วโมง อยากเห็น คิดวาดภาพไปแล้วบำโนภาพมันก็วาดโอ้เขาจิเป็นจังซั่นจังซี่ก็คิดไปละวัดที่โสภารามเขาจิเป็นจังซั่นจังซี่ก็คิดไปละสร้าง <laughs> จินตนาการตามภาษีภาษาเนาะ ก็ไปแล้วไม่ออก นี่แหละเป็นเหตุให้ได้อยู่ได้ มาเลยมาเทศให้ฟังมาเว้าให้ฟังมาจมให้ฟังมานำผ้าหมู่คณะปกพ้องพี่น้องญาติโยมพระเจ้าประสมหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็ดี ก็ย้อนอานิสงส์กรรมฐานนี่แหละย้อนอานิสงส์ไปเข้าปริวาสกรรมวัดพิโสภารามนี่แหละ ได้มีผู้หูจักเบิดที่เบิดแดนเบิดหันเบิดนี่มีพี่มีน้องมีพ่อพ้องญาติมิตรญาติธรรมเนี่ยเพราะ อานิสงส์ไปเข้าปริวาสกรรมปฏิบัติวิปัสสนาภาวนานี่แหละ แต่ต้องเฮ็ดอีหลีได้บ่ไปเข้าแล้วไปซ่องตั้งแต่พระอย่างบ่ได้ต้องซ่องมึงใจเจ้าของ บ่มาถึงเวลาว่างเวลาพักก็ไปซ่องแต่พระอยู่หั่นก็บ่ได้ซ่องมึงพระธรรมในใจพระวินัยในกายวาจา ครูบาอาจารย์เฮาก็ดีอันนี้บ่ได้ด่าผู้ใดเว้าตามความเป็นจริงนะ เอออย่าไปซ่องพระนอกกันซ่องพระในซ่องเบิ่งใจเบิ่งกิเลสซ่องเบิ่งเหตุเบิ่งผลซ่องเบิ่งมันเป็นตนคนหรือพระพระหรือคนคนหรือเขาเล่าหรือท่านสันหรือคุณคุณหรือสัน กำหนดลงไปในจุดนี้นะ เจ้าสิไปป่าเดินจงกรมหลายๆมันคิดหลายปวดหลายแห้งเดินจงกรมหลายกำหนดหลายๆนั่งสมาธิดนๆเดินจงกรมก็ดีเดินดนๆนั่งสมาธิก็นั่งดนๆอดทนกำหนดกำหนดกำหนดจะไปถิ่มคำว่ากำหนดตัวหนึ่ง อดไว้ก็ลุกขึ้นยืนอยู่กำหนดลงไป อย่าไปคิดว่าเออออกจากกรรมมื้อนี้ออกจากปริวาสกรรมวัดท่านพระครูวิทย์ไปแล้วเมื่อนี่ก็ สิไปหาอุปัชฌาย์สิกแม่มโลดจะมันยากอย่าไปคิดวางสีเด้อ ขลั่ม เสียยี่ห้อ <laughs> เสียยี่ห้อ <laughs> เออปฏิบัติท่านพระครูวิทย์บ่ขัง มาจากวัดท่านพระครูวิทย์เมื่อวานเมื่อก่อนนี่สมวาจังสี่บัดนี้ มอมยะคู่หลวงพ่อ คือมาวาจังสี่บัดนี้ ให้เขาเจ้าสาธุผู้ขา ออกมาจากห้องกรรมฐานออกมาจากปริวาสกรรมวัดท่านพระครูวิทย์วัดป่าดอนหอ วัดป่าธรรมวิเวกโอ้ยจะมันอ่อนซ่อนโอ้ยจะมันดีใจหลายลิ้นบามยะมอมยะคู่ยะซ่าหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์สิอยู่ตลอดชีวิตอุทิศตนในพระพุทธศาสนา สาธุให้เพิ่นได้สาธุยาวๆกว้างๆสินะ แม่ใหญ่เฮาคือกันไม่ออกเฮากัน ออกจากกรรมฐานวัด ป่าธรรมวิเวกไปแล้วว่าจะว่าโอ้ยบ่ไปอีกดอกจะแม่นหลาบจะแม่นเข็ดจะแม่นพ่อบ่ไหวตายแต่แท้ขั้นไปอีกเดี๋ยวเขาโล่งแต่แท้ กิเลสมันหลอกกิเลสผลมันสิตาย มันหลอกจะไว้มันหลอกจะไว้ กอมใจจะไว้ เด้อเพราะฉะนั้นแหละวันนี้กล่าวมาและกล่าวไปพูดไปและพูดมา ตรงที่มีคุณค่าอยู่ที่ว่ามีสติสัมปชัญญะ มีความเพียรมีความพยายามมีความอดทนมีการขวนขวายในการกำหนด ในการอดทน ในการเพียรการพยายาม ในการประพฤติปฏิบัติในการพัฒนาจิตใจ ด้วยการรู้จักว่าเจ้าของกำหนดทุกอย่างวางทุกเรื่อง มันจะขุ่นเคืองขัดข้องมองหมองอึดอัดขัดทุกอะไรก็แล้วแต่กำหนดแล้วก็สักกำหนดรู้ อย่าไปกำหนดคิดว่าจะให้มันหายจะให้มันเป็นอย่างนั้นจะให้มันเป็นอย่างนี้จะให้มันเกิดอย่างนั้นจะให้มันเกิดอย่างนี้บอ อันนั้นเป็นผลพลอยได้ มันสงบมันร่มเย็นมันเป็นสุขเป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมรรคผลพระนิพพานพ้นทุกข์นั้นเรียกว่าอานิสงส์ผลพลอยได้จากการที่เรารู้จักกำหนดคำเดียวเนี่ยกำหนดทุกอย่างกำหนดทุกอย่าง มันจะสุขจะดีจะผีจะพระจะชนะจะแพ้อย่างต่างๆกำหนด